สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation YouTube นะคะ ในวันนี้นะคะคุณแม่ก็มาในธีมคาวาอี้น่ารักน่ารักสดใสสดใสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของเฮนไต โดจินและเฮนจิฮิจิอะไรสักอย่างเดี๋ยวคุณแม่จะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร เราเริ่มจากคำว่าเฮนไตกันก่อน เฮนไตเนี่ย ถ้าเราไป search ใน Google เนอะมัน search ขึ้นมาเลยก็ได้จ้ะ HENTAI เฮนไตนะ จริงๆแล้วนะเฮนไตในภาษาญี่ปุ่นนะคะ มันจะมีความหมายว่าความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย หรือว่าความผิดปกติทางเพศ แต่ว่าในประเทศอื่นๆนะคะ มันก็จะมีความหมายแบบ หมายถึงการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ ลองไป search กันดูแล้วจะรู้ว่าเฮนไตแปลว่าอะไร มีอะไรยังไงบ้างเนาะ ทีเนี้ยด้วยความที่มันฮิตมากใช่ไหม มันก็มีคำว่า H game ทีนี้ H game คืออะไร H game นะคะ มันก็จะเป็นเกมคอมพิวเตอร์ที่มันอาจจะมีเขาเรียกว่าไงอะภาพเสียงอะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างจะมีความเขาเรียกว่าไงนะ แบบ เร้ากำหนัด <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหมนะ เออ ใช่ ก็คือคำนี้นั่นแหละคำว่าเร้ากำหนัดนั่นเองนะ โอเค ถ้าอยาก search ก็คือ search ได้เลยจากกลุ่มเฮนไตใน Facebook เยอะมาก แล้วก็มันมี หนังสือการ์ตูนหลาย ๆ เรื่องที่น่าค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะ โอเค คราวนี้นะคะเรามาดูกันในถึงคำที่ 2 ที่คุณแม่บอกว่ามีเฮนไตใช่ไหม แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำนี้ค่ะ คือคำว่าเฮชิมีความหมายว่าความซุกซนทางเพศ สนุกสนานอะไรแบบนี้ มันจะไม่ถึงขั้นเฮนไตที่แบบเห็นหมด มันก็จะเป็นแบบผู้หญิงใส่แบบ เสื้อบางๆ กระโปรงบางๆ ทำหน้าฟินๆ อะไรประมาณอย่างนี้ อันนี้คือเฮชินะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันได้ถูกนำมาใช้กับแบบว่าพวกแฟน anime ที่แบบอยู่ทางฝั่งตะวันตกเนอะเขาก็อาจจะอธิบายผลงานพวกนี้ว่าเป็นผลงานที่แบบมีความหวือหวาทางเพศนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะอธิบายถึงพฤติกรรมของบุคคลก็ได้นะคะ ว่าแบบเฮ้ยคนนี้แบบเฮชิมากเลยอะ อะยังไงยังไงเฮชิหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นอ่ะนั่นแหละคือความแตกต่างระหว่างเฮนไตเฮนไตอาจจะแบบ 18 บวก ในขณะที่เฮชิเนี่ยก็คือจะไม่ใช่นะ โอเค ต่อมานะคะคำว่าโดจิน โดจินคืออะไร โดจินนะคะ พูดง่ายๆมันเหมือนแบบ fan-made น่ะ เออ เหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอะเราแบบอย่างเราชอบ onepiece หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะมีแบบคนแบบ onepiece คือเป็นการ์ตูนแบบโจรสลัดอะไรอย่างงี้ถูกไหม คนถ้าพวกโดจินเนี่ยเขาอาจจะเอาไปแบบนามิไปคู่กับกัปตันหมวกฟางแล้วก็แบบทำเป็นนิยาย fan-made ขึ้นมาอะไรแบบนี้ นั่นแหละค่ะคือความหมายของคำว่าเฮนชิ ถ้าอยากติดตามพวกนี้นะคะ ก็จริงๆก็คือ search Google ค่ะแม่ มันก็จะแบบมี pop up ขึ้นมาให้ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าความแตกต่างเนอะระหว่างของว่าจะเป็นเฮนไตเฮชิ โดจิน anime anime อะไรเงี้ย anime เนอะมันมีความหมายแตกต่างกันว่ายังไงบ้าง โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าคุณแม่จะมาพบกับธีมห้องเชือด ฟังดูเหมือนหนัง horror ไหมแต่ไม่ใช่ เพราะมันสนุกยิ่งกว่านั้น งั้นวันนี้นะคะ คุณแม่ขอลาไปก่อน แล้วก็ถ้าชอบอะไรแบบนี้อยากติดตาม Sexducation นะคะ มีความรู้เรื่องต่างๆ ที่ไม่เคยถูกสอนในห้องเรียน ก็มาพบกับคุณแม่ได้ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย